อ่ะวันนี้มาร่วมงานแพรวทอล์กค่ะเซ้นต์ภูมิเป็นไงบ้าง
จริงๆเป็นโอกาสดีครับได้มาพูดคุยกับแฟนๆเนาะ
อืมใช่ครับ
ใช่ครับแฟนๆแพรวด้วยก็วันนี้ก็มาเรียกว่ามาสร้างแรงบันดาลใจกันให้กับแบบว่าทุกๆคนที่แบบมาดูพวกเรา
ใช่ฮะ ใช่ครับอย่างแรกก็ต้องขอบคุณทางงานแพรวที่เชิญพวกเราสองคนมาครับก็ดีใจมากที่วันนี้ได้มาแชร์แนวคิดหรือว่าประสบการณ์ของเราให้กับแฟนๆทุกท่านครับ
นะครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะแรงบันดาลใจที่เราแบบว่ามอบให้แฟนๆคิดว่ามันส่งแรงบันดาลใจอะไรไปถึงเขาบ้าง
จริงๆผมว่าเราก็เล่าเรื่องราวของเราพอสมควรเนาะก็เชื่อว่าเรื่องของเราอาจจะเป็นแรงบันดาลใจอย่างผมว่าจะเล่ามุมธุรกิจเยอะหลายๆคนก็อาจจะแบบอยากทำธุรกิจหรืออยากอะไรก็อาจจะได้แรงบันดาลใจในการทำธุรกิจหรือการเรียกว่าตั้งชีวิตเหนื่อยท้ออะไรอย่างเงี้ยในการขับเคลื่อนกับพวกเรา
ฮะ อืมใช่ฮะ ครับผม ใช่ฮะ ครับ อืม
นะครับ
ครับก็หวังว่าแรงบันดาลใจของภูมิจะเป็นแรงบันดาลใจของใครสักคนได้อีกใครสักคนเนี่ยให้เขาได้นำไปปรับใช้ในชีวิตครับก็รู้สึกโอ้ดีใจมากที่เราได้มีโอกาสแบบมาพูดในสิ่งที่เราเจอมาแชร์มุมมองของเราให้กับแฟนๆทุกคนครับ
ใช่ ครับ
อ่ะฝากแพรวทอล์กหน่อยดีกว่าค่ะเพราะว่ามี2 วันเนอะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ได้ครับท้ายที่สุดนี้นะครับฝากแพรวทอล์กด้วย
อ๋อครับ ครับผม
นะครับผมซึ่งวันนี้เป็นวันแรกแล้วก็จะมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับก็จะมีศิลปินนักแสดงเนาะไอดอลต่างๆในด้านต่างๆมาเรียกว่าให้ความรู้ให้แรงบันดาลใจมาขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ ต้องฮะ อ่า หลายคนมากมายครับผม ครับ ใช่ครับงานนี้ไม่ได้แค่ entertain นะเราทั้งได้ความรู้แล้วก็สาระครับก็อยากเชิญชวนทุกคนมางานแพรวกันเยอะๆนะครับ
อืม ครับ
อ่ะซีรีส์ค่ะเป็นไงบ้างคะช่วงนี้กำลังหวานฟินกันเลย
หวานแล้วก็คือ
ครับ หวานแล้วก็ขมแล้วด้วย
หวานแล้วขมแล้วหวานได้ประมาณต่อ
ครับ
EP นิดๆขมอีกแล้วขมอีกแล้ว
EP นิดเดียว ใช่
นะครับผมก็มาดูกันจะคือ EP มา 11 แล้วแหละเนาะ 11 ก็ดูว่ามันจะขมนิดหน่อยอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ EP 11แล้ว อืม ใช่ครับ
12 คือ 12 คือตอนจบแล้วมันจะคลี่คลายหลายๆอย่างว่าตัวโยเขาจะอะไรยังไงเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ คือเหลืออีก EP หนึ่งแต่ว่าปัญหามีอีกเยอะที่เราจะต้องแก้ไขกันนะอยากให้ทุกคนมาดูว่ามันจะจบลงยังไงจะขมจนจบหรือเปล่าหรือว่าจะหวานกันในท้ายที่สุดครับ
ใช่ครับ
เราก็ไม่ปล่อยให้คนฟินเลยนะจนถึงแบบวินาทีสุดท้ายเงี้ยเหรอ
ครับ ก็ EP หน้า EP หน้าได้ฟินแหละมีฟินแหละใช่มาดูกันว่า
ใช่ ความรักที่สวยงามมันก็ต้องแลกมากับอะไรที่ยากลำบากนิดหนึ่งครับ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง feedback
ดีพอสมควรครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆหลายๆคนที่แบบว่าให้การติดตามอะไรอย่างเงี้ยคอยแบบคอมเมนต์คอยมาพูดคุยกันเล่นเทรน
นี่ครับ อ่าถูกต้องฮะ
X ไปด้วยกัน
ใช่ใช่ฮะ
ครับ
หลายๆคนก็บอกว่ายังไม่อยากให้จบครับแบบทุกคนรอทุกวันศุกร์มานะครับก็
ใช่
รู้สึกอ๋อดีใจเนาะที่แฟนๆให้รับการตอบรับกระแสที่ดีครับ
ครับ
ถือว่าได้ดังใจไหมคะเซ้นต์สำหรับเรื่องนี้
พอสมควรครับโอเคพอสมควรเลยใช่ครับ
นะฮะ
แล้วเป็นยังไงบ้างกับพวกเรา
<laughs>
ก็ดีครับน้องๆก็แบบว่าช่วงนี้น้องปิดเทอมเนาะ
ครับ ใช่ปิดเทอมอยู่ฮะ
นะครับไปชวนกันกินชวนกันทำอะไรกันเยอะพอสมควร
ถูกต้อง
เรียกว่ามีกิจกรรมกันเรื่อยๆอยู่แล้ว
ใช่ มีกิจกรรมมาเรื่อยๆใช่ครับส่วนใหญ่ไปวัดครับคู่นี้ชอบไปวัด
โอ้มีทุก week เลยครับ
นะคะ
ใช่ครับ
นี่ก็คือชวนเขาเหมือนเดิมก็คือเป็นกิจกรรมของเรา
ผมก็ชวนเขาไปวัดครับใช่ครับพาเขาไปวัดผมชอบไปวัดผมก็พาเขาไปวัด
ครับ ต้องครับ
เออ
<laughs> ประมาณนั้น
แฟนจะแบบว่าเอ๊ะจบจะไปแล้ว EP 12แล้วอะไรยังไงต่อไหมสำหรับเราสองคน
ก็ ก็ต้องรอติดตามครับเดี๋ยวทางค่ายก็จะแจ้งแหละว่าจะมีอะไรแล้วเราก็คงมี
ใช่ ครับต้องรอ
vlog อะไรอย่างเงี้ยให้ดูเรื่อยๆในการร่อว่าจะมีผลงานต่อไปก่อน
อืมใช ใช่แล้วก็มีงานต่างๆให้เราสามารถติดตามมาเจอกันได้อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่
มีโปรเจกต์อะไรอีกหรือเปล่าที่แบบพูดไว้หรือเปล่า
ครับ ยังตอนนี้ยังพูดอะไรมากไม่ได้
ครับผม
<laughs> ให้เป็นทางพี่เชนดีกว่า
ใช่
<laughs> นะครับ
ถ้างานเนี่ยคือแบบไหนๆจะ EP สุดท้ายแล้วเนอะเราลองแบบว่า
ครับ
spoil EP สุดท้ายหน่อยว่ามันจะเป็นแบบยังไง
จริงๆมันจะคลี่คลายในทุกๆเรื่องแหละ
ปมนั้น
ใช่ฮะ
แต่อยากให้ทุกคนไปดูกันว่ามันจะคลี่คลายในรูปแบบไหนแต่ว่าจริงๆเรามีจัดดูหมูกระทะกันนะครับ
ต้อง อืม
ไปกินหมูกระทะด้วยกันเราก็ไปดูตอนจบด้วยกันซึ่งจริงๆก็ยังเปิดขายบัตรอยู่ทาง
ครับ ถูกต้องฮะ
Factory ไปติดตามกันได้
ครับวันที่1สิงหานี้นะครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาเขาเรียกว่างานปาร์ตี้หมูกระทะโพชัยครับมาดูตอนจบด้วยกันนะฮะแล้วก็มากินหมูกระทะด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ครับผม
ถ้าบรรยากาศแฟนๆต้องแต่งตัวยังไงมาไหมคะให้เข้ากับธีมไหม
เป็นชาวบ้านโพชัยได้เลยครับ
ใช่เป็นชาวบ้านโพชัย
ใจรู้สึกว่าชาวบ้านโพชัยเป็นยังไงแต่งอย่างนั้นมาเลย
ถูกต้องครับ
นะครับ
แต่หมูกระทะคือหวานแน่นอน
หวานแน่นอนหวานแน่นอน
อืมไม่หมูกระทะหวานด้วย
ติดคอนะ
เพราะว่าเราน้ำจิ้มเราใส่น้ำตาลเยอะ
ถูกต้อง
ก็จะหวานนิดหน่อย
ครับ
Confirm
<laughs> นะครับ
ฝากติดตามหน่อยค่ะคู่เราติดตาม
ได้ครับ
ได้ฮะ
ใกล้สุดนี้นะครับฝากติดตามหวานใจผู้ใหญ่จอมนะครับที่จะ on air ทางช่อง
ครับผม
Workpoint เนาะ
ครับผม
นะครับวันที่23ในเวลาอะไรครับน้องภูมิ
ในเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับทุกวันศุกร์นะครับตอนนี้ก็เดินมาทางจะเหลือ EP สุดท้ายเนาะครับก็อยากให้ทุกคนไปดูกันนะฮะเราสามารถดู
EP สุดท้ายแล้ว
rerun ได้ทั้งหมดตั้งแต่1จนจบเลยนะฮะก็ที่ช่อง YouTube Idol Factory เป็นแบบ uncut ครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งทุกวันศุกร์เหมือนกันครับ
นะครับ ใช่ครับก็ท้ายที่สุดนี้อยากฝากติดตามผลงานของพวกเราต่อด้วย
ต้องครับ
นะครับผม แอบฝากเรื่องเมื่อคืนได้ไหม
มาเลย
ฮะ
แอบฝากเรื่องเมื่อคืนได้ไหม
ได้ครับ
ก็ตอนนี้ครับ หลายๆคนจะรู้ว่าผมเป็นคนในจังหวัดตราด
อ่าผม
ซึ่งเมื่อคืนก็เรียกว่าได้รับผลกระทบ
ใช่ฮะ
จากในเรื่องการมีเหตุไม่คาดฝันกัน
ถูกต้องครับ
นะครับซึ่งจริงๆผมเป็นสมาชิกคนหนึ่งในกลุ่มเจตนาผ่องใสครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ครับทางหน่วยงานของเราก็พยายามเรียกว่าช่วยเหลือชาวบ้านในจังหวัดตราดให้ได้ที่สุดคือจริงๆบ้านผมอาจจะอยู่ในตัวเมืองอาจจะไม่รับผลกระทบเยอะแต่จริงๆเพื่อนๆผมญาติๆผมหลายคนที่อยู่นอกเมืองและอยู่ช่วงชายแดนเนี่ยรับผลกระทบมากครับตอนนี้
ครับ ฮะ
ทางการเนี่ยพยายามอพยพเราไม่สามารถที่อยู่อาศัยกันได้แต่ก็ยังมีชาวบ้านบางกลุ่มที่ยังอยู่อาศัยอยู่จึงอยากบอกชาวบ้านทุกคนว่าอยากให้แบบออกมาก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าการยิงกันการอะไรกันจะกระทบบ้านเมื่อไหร่เพราะว่าระยะกระสุนที่ได้ทราบมาถึง130เลยนะครับ
ผม ครับ
130 โลซึ่งจริงๆอ่ะยิงเข้ามาถึงใจกลางเมืองของจังหวัดตราดได้เลยนะครับก็เป็นตอนนี้คือคนในจังหวัดตราดเนี่ยก็แอบแบบหวั่นกันทั้งหมดเลย
ใช่ฮะ อืม
นะครับซึ่งตอนนี้ในการที่อพยพกันเนี่ยในทางการเนี่ยในเรื่องของ อาหารในเรื่องของแบบว่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างขาดแคลนมากๆครับทางการไม่สามารถดำเนินการทันเพราะเกิดการอพยพกระทันหัน
อืม
ซึ่งหน่วยงานเจตของผมเองเจตนาผ่องใสเองเนี่ยก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือมากที่สุดซึ่งยังขาดปัจจัยเป็นจำนวนมากนะครับเราจะเอาปัจจัยเนี่ยไปซื้อเรียกว่าข้าวปลาอาหาร
ใช่ฮะ
แห้งน้ำเพื่อช่วยเหลือผู้คนซึ่งถ้าใครสนใจร่วมบริจาคกันเข้าไปใน bio IG ผมได้เลยครับผมเพิ่งโพสต์ไปเลยก็เข้าไปในรูปสีดำที่จะมีเขียนเป็นชื่อๆเรื่องราวในของที่ผมเข้าไปช่วยเหลือ
ครับผม ใช่ครับ
เข้าไปตรงนั้นได้ครับสามารถโอนช่วยเหลือตรงนั้นได้เลยนะครับจะเป็นบัญชีของทางพี่ทีมงานในหน่วยของเจตนาผ่องใส
อ่าครับผม
นะครับก็ฝากติดตามด้วย
ครับ
นะครับฝากทุกคนร่วมบริจาคกันมาร่วมทำบุญกันด้วยเอาโมทนาบุญกันด้วย
ใช่ครับ ครับ
นะครับ ใช่ครับ
ได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ได้ครับ
ได้ฮะ